ท่านผู้ชมเคยรู้จัก RRL TV ผ่านทางช่องทางไหนกันบ้างครับ RRL TV มีการเล่าขานเกี่ยวกับตำนานบุคคลสำคัญในประเทศไทยที่มีการบันทึกเป็นเรื่องราวข่าวสารประวัติศาสตร์ และมีคลิปหนึ่งที่ทำให้ท่านผู้ชมอาจจะเป็นส่วนน้อยที่ได้รู้จักกับเรา RRL TV ครับ ย้อนประวัติ พันศักดิ์ มงคลศิลป์ อดีตตำรวจ สู่นักฆ่ามือพระกาฬ เปิดประวัติ คดีพันศักดิ์ มงคลศิลป์ จากอดีตตำรวจศัญญบัตร สู่มือสังหารตามใบสั่ง เก็บทั้งส่วนกลางและงานนอก มือพระกาฬยมบาลสั่งลุย พันตำรวจโทพันศักดิ์ มงคลศิลป์ หรือนายพันศักดิ์ อดีตตำรวจสายดำ ซึ่งยุคนั้นรู้จักกันดีในแวดวงผู้มีอิทธิพล กับฉายา หัวหน้าซุ้มมือปืน ลำดับต้นๆของชลบุรี ทั้งเคยก่อเหตุคดีอุ้มฆ่า สิบโทโนต สมเกียรติน้อยเล็ก อดีตมือปืนคนดัง อดีตสมาชิกร่วมทีมที่เคยไว้เนื้อเชื่อใจกัน คดีอุ้มฆ่ากำนันประเชิญ บุญปราโมท ซึ่งสิบโทโนตได้ให้การอารักขาอยู่ คดีอุ้มฆ่า นางตรีนุชบุญทวี ภรรยาอดีตสมาชิกสภาจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อหลายสิบปีก่อน เรียกกันว่าฆ่าเป็นผักปลาก็มีเปรียบ เมื่อจะกล่าวถึงพันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์นั้น แม้หน้าที่การงานเขาจะไม่ไปถึงระดับนายพล แต่เงินเดือนตำรวจที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้อยนิดสะกิดด่าน ทำให้ตำรวจในสมัยนี้ นิยมหารายได้เพิ่มเติม ไม่ว่าจะทุ่มเททำงานเกินเวลา หรือสังเกตได้หลังช่วงเทศกาล จะมีการขยันขันแข็งทำงานมากเป็นปกติ แม้จะเป็นที่ไม่โปรดของประชาชนมากนัก แต่ก็อยากให้ประชาชนได้ทราบว่า เขาต้องขยันเพื่อปากท้องของครอบครัว และภรรยา เงินเดือนของเราไม่พอเพียง นั่นเป็นทางเลือกของตำรวจส่วนใหญ่ แต่ตำรวจระดับนายพันอย่างพันศักดิ์นั้น เขาเลือกที่จะทำงานที่ง่ายและได้เงินเร็วกว่า ย้อนไปเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ไม่ต้องนับนิ้วครับ สามสิบเอ็ด ปีพอดี สมัยนั้นภาคตะวันออก จึงเต็มไปด้วยผู้มีอิทธิพลมืด เกิดเหตุฆ่านองเลือดกันตลอดทั้งปี ส่วนใหญ่จะเรื่องปมขัดแย้งผลประโยชน์ และไม่พอใจกัน ตามประสานักเลงเจ้าพ่อ ท่านผู้ชมที่เกิดไม่ทัน ให้ลองศึกษาประวัติของกำนันเปาะนะครับ ไปเปรียบเทียบกับเสี่ยโป้ไม่ได้นะครับ คนละเรื่องกันครับ การจับกุมตัวผู้ต้องหาในช่วงเวลานั้น เป็นไปด้วยความยากลำบาก ไม่เหมือนปัจจุบัน ที่มีกล้องชัด มัดได้ทุกคันที่ขับผ่าน ขณะเดียวกัน พันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์ถือเป็นตำรวจสายดำ สายโหด และผ่านการสังหารทุกรูปแบบมาแล้ว โดยเฉพาะการรัดคอสิบโทโนต ซึ่งในสมัยนั้น สิบโทโนตจัดว่าโหดสุดในประเทศไทย แต่จะมีใครคาดถึงครับว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า ความโหดนั้น เปรียบสู้พันตำรวจโทพันศักดิ์ไม่ได้เลย ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตอนนั้น พันตำรวจโทพันศักดิ์ดำรงตำแหน่งสารวัตรสืบสวนสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรีอยู่ และเป็นลูกน้องมือดีของพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ อดีตผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจ ในชุดสะสางคดีเพชรซาอุ อันแสนโด่งดังระดับตำนานคดีหนึ่งของเมืองไทย เขาถูกกล่าวหาว่า เป็นหัวหน้าชุด อุ้มนางดาราวดี และเด็กชายเสรี ซึ่งเป็นภรรยาและบุตรของนายสันติศรีธนขันธ์ที่ผัวพันรับของโจร คือคดีเพชรซาอุ โดยจุดเริ่มต้นมาจากนายเกรียงไกรเตชะโมง คนงานในวังเจ้าชายไฟซานแห่งเมืองซาอุ ได้ลักลอบขนเครื่องเพชรจากวังจำนวนมากกลับมาเมืองไทย ช่วงปี สองห้าสามสาม แต่ตำรวจไทยได้ทำการจับกุมและยึดเครื่องเพชรสำคัญสำคัญหลายชิ้น ส่งคืนเจ้าของได้สำเร็จ ก่อนที่ทางการซาอุจะพบว่า เพชรจำนวนมากที่ตำรวจไทยส่งคืนเป็นของปลอม และที่สำคัญคือเพชรสีน้ำเงินที่เรียกว่า บลูไดมอนด์ ซึ่งเป็นเพชรประจำราชวงศ์ก็ยังถูกทำเลียนแบบขึ้นมาเพื่อตบตา โดยนายสันติศรีธนขันธ์หรือเสี่ยสันติ ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเพชรซาอุ ในฐานะคนรับซื้อเพชร และยังต้องสงสัยว่าช่วยปลอมแปลงเพชรให้กับนายพลศรีกากีรายหนึ่ง แต่นายสันติกลับไม่ปริปากซัดทอดใคร เพราะเกรงอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว กระทั่งมาเกิดคดีอุบัติเหตุอันมีเงื่อนงำ มีการพบศพนางดาราวดี และเด็กชายเสรีศรีธนขันธ์ ภรรยาและลูกชายของนายสันติ เสียชีวิตในรถเบนซ์บนถนนมิตรภาพ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ในสภาพถูกรถชน ลักษณะศพคล้ายกับประสบอุบัติเหตุ จนภายหลังมีการสืบสวนสอบสวนอย่างเข้มข้น และพบว่าสองแม่ลูกตระกูลศรีธนขันธ์ได้ถูกจัดฉากสังหาร โดยมีพันตำรวจโทพันศักดิ์อยู่ในทีมอุ้มสังหาร ต่อมาพันตำรวจโทพันศักดิ์ก็ได้ถูกจับยกแก๊งร่วมกับพลตำรวจโทชะลอ ผู้บงการสังหารแม่ลูกศรีธนขันธ์ ซึ่งในการสอบสวนครั้งนั้น ปรากฏว่า นายพันศักดิ์ได้ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี สุดท้ายศาลได้มีคำพิพากษาประหารชีวิตพลตำรวจโทชะลอจำเลยที่หนึ่ง ส่วนนายพันศักดิ์จำเลยที่สองศาลลดโทษให้คงจำคุก สี่สิบ ปีทำให้เขาสูญเสียอิสรภาพทางหน้าที่การงาน ไปถูกจองจำอยู่ในสถานกักกันหลายปี โดยไม่ได้พบเจอโลกภายนอก จากนั้นก็ได้รับการลดหย่อนโทษเรื่อยมา จนกระทั่งพ้นโทษออกมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การพัวพันกับพลตำรวจโทชะลอเกิดเทศ ก็ยังมีข้อมูลแย้งจากคนสนิทระบุชัดเจนว่าพลตำรวจโทชะลอเกิดเทศไม่ได้เป็นหัวหน้าโดยตรงของพันตำรวจโทพันศักดิ์ แต่เพียงเป็นแค่คนรู้จัก คุ้นเคยใช้งานพันตำรวจโทพันศักดิ์ในฐานะลูกน้องเท่านั้น ในยุคนั้นพลตำรวจโทชะลอเป็นตำรวจยศใหญ่ระดับประเทศ และเขามีฉายาว่า มือปราบยมบาลตะวันตก ส่วนพันศักดิ์มงคลศิลป์เขาเป็นนักฆ่ารุ่นเก่า และเขาอยู่ในคุกมาหลายปีทำให้เขาไม่รู้เทคโนโลยีความทันสมัยของประเทศในปัจจุบัน พอพ้นโทษออกมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากตำรวจที่เคยมีอำนาจ ก็ได้สูญสิ้นอำนาจไป เขามองว่าชีวิตมันไม่แน่นอนนัก เขาจึงหาทำอาชีพรับจ้างในจังหวัดสระแก้ว แต่ก็รู้สึกว่าเงินที่ได้มาไม่พอ ไม่เหมือนเมื่อก่อนในอดีตที่เคยหาได้ง่าย เพียงกระดิกปลายนิ้ว เขาก็ได้ก่อคดีอุ้มเผานั่งยางเสี่ยอ้วน โดยเป็นวิธีที่โหดที่เคยใช้ในปี สามสอง ถ้ายุคปัจจุบัน ก็คงไม่มีใครใช้วิธีนี้ครับ เพราะเป็นวิธีที่โหดเหี้ยมเกินไป ก็คงใช้วิธีเดียวกับโดนัลด์ทรัมป์ เขาได้รับมอบหมายตามคำสั่ง คู่ขัดแย้งผลประโยชน์ในตลาดโรงเกลือ ในขณะนั้น กล้องวงจรปิด หลักฐานทุกๆอย่างที่ทันสมัย นำการสืบเชื่อมโยงไปถึงตัวเขาทั้งหมด โดยที่เขาไม่ได้มีการระมัดระวังตัว เพราะไม่มีความรู้ความก้าวหน้าของเทคโนโลยี นอกคุก ว่ามาไกลมาก ไม่คิดว่าสตีฟ จ็อบส์จะพาโลกก้าวกระโดดได้ขนาดนี้ หลักฐานทั้งหมดจึงนำไปสู่การจับกุมตัวอย่างบ้านพัก แต่สุดท้ายเขาก็ได้ประกันตัว และเขาก็ได้หลบหนีการประกันไปกบดานระหว่างรอศาลตัดสินคดี กระทั่งต่อมาศาลได้ตัดสินพิพากษาประหาร เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แม้ศาลจังหวัดสระแก้ว จะมีคำพิพากษาเช่นนั้น ในคดีอุ้มเผานั่งยาง นายชัยชนะ หมายงาน หรือเสี่ยอ้วนโรงเกลือ เจ้าของธุรกิจนำเข้าและส่งออกชายแดนกัมพูชา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนั้น ทำให้ตำรวจหลายหน่วยงาน พยายามติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหารายนี้ เพื่อสร้างผลงาน แต่ก็ตามหาไม่พบ เขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย แม้กระทั่ง นักสืบมือฉมังของกองปราบเอง ก็ยังไม่สามารถติดตามแกะรอยกลับไปดำเนินคดีได้ ตามไปที่บ้าน สอบปากคำญาติพี่น้อง ก็ปัดเพียงแต่ไม่รู้ไม่เห็น และไม่สามารถมีอะไรเชื่อมโยงนำไปสู่การจับตัวได้ เบาะแสในครั้งนั้น ตำรวจทราบเพียงว่า เขามีความสัมพันธ์อันดี และเดินทางออกไทยกัมพูชาได้บ่อยครั้ง แต่ไม่เคยถูกด่านตำรวจคนตรวจคนเข้าเมืองจับกุม เป็นไปได้ว่าอาจหลบหนีออกเส้นทางธรรมชาติ ส่วนปมที่ยังไขกันไม่ออกคือทำไมทางกัมพูชาไม่ให้ความร่วมมือในการช่วยติดตามจับกุมตัวกลับมาดำเนินคดี ทั้งๆที่เป็นผู้ต้องหาที่ก่อคดีร้ายแรง ต่อมาในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขาได้กลับมาอีกครั้ง ก่อเหตุซ้ำในคดีลอบสังหารเจ้าของปั๊มน้ำมันกลางเมืองสระแก้ว ซึ่งทางตำรวจภูธรเมืองสระแก้ว ให้ข้อมูลว่า มีหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงตัวพันตำรวจโทพันศักดิ์ว่าเขาเป็นผู้ลั่นไกสังหาร นายประชาวรทัศน์ เจ้าของปั๊มน้ำมันศรีสุวรรณรุ่งเรือง และยิงนางปริดาวรทัศน์ภรรยาบาดเจ็บ โดยมีพวกอีกสี่คนสนับสนุน หลังได้รับการจ้างวานจากเจ้าของปั๊มเก่า เนื่องจากไม่พอใจที่ผู้เสียชีวิต ไม่ยอมขายที่ดินคืนให้ ทำให้บรรยากาศของประเทศที่เคยเงียบหายไปกว่า ยี่สิบ ปี ในยุคของซุ้มที่โด่งดังได้กลับมาให้สัมผัสอีกครั้ง โดยฝีมือของเขาเอง เพราะคนยุคปัจจุบันคงไม่มีใครกล้าทำเช่นนี้ เพราะว่าทราบดีว่า กล้องมีแทบทุกที่ แม้จะยืนฉี่ยังต้องระแวงข้าง น่าสงสัยไหมครับ หลังเหตุการณ์เสี่ยปั๊มที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจากหลายหน่วยงาน ประสานกำลังหวังจับกุมพันตำรวจโทพันศักดิ์ แต่ก็ยังไม่สามารถแตะตัวไปถึงเขาและเพื่อนร่วมกระบวนการได้ แต่ถ้าหากย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ตำรวจสมัยนั้นเขารู้กันดีว่า ผู้ต้องหารายนี้ถูกยืมมือขึ้นมาเพื่อชาติ ฆ่าแล้วรอดพ้นหนีคดี ทำแล้วได้รับการประกันตัว กระทั่งล่าสุดสังหารแล้วยังรอดหนีไปได้ตลอด ว่ากันว่าการทำเพื่อชาติ ผู้ที่ถูกกระทำก็ไม่ใช่คนดีมาจากไหน นั่นคืออาจจะเป็นผู้มีอิทธิพล หรือเป็นผู้ร้ายที่ขึ้นอยู่ในบัญชีดำที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการ หรือรัฐบาลยุคนั้นต้องการกำจัดทิ้ง หากจะย้อนเรื่องราวกลับไปถึงประเด็นฆ่าเพื่อชาติ ในวันนี้คงไม่เหลือข้อมูลอะไรให้ตรวจสอบเพราะนานมาก แต่คำพูดวลีดังกล่าว ได้โด่งดังมากในแวดวงตำรวจบรรดาซุ้มมือปืน เรื่องราวที่ยืดยาวมานานจนถึงทุกวันนี้ คงหาตัวตนคนยืนยันที่ชัดเจนไม่ได้แน่ๆว่า ใครอยู่เบื้องหลังการสังหารในแต่ละครั้ง ในแต่ละครั้งของพันตำรวจโทพันศักดิ์ เพราะวลีคำพูดสวยๆที่ปรากฏขึ้นมาในยุคสมัยนั้น อาจไม่มีมูลความจริงแม้แต่สักเรื่องเดียว แล้วคุณคิดว่ามันบังเอิญหรือเปล่า เขาหลุดพ้นคุกออกมาได้ เพราะให้การเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ กระทั่งมาได้รับการประกันตัว และมาสังหารเสี่ยโรงเกลือ แล้วหนีหายไปอีก สองถึงสาม ปี ตำรวจมือฉมังเก่งๆระดับกองปราบ ยังแกะรอยจับไม่ได้ ปล่อยให้ยกทัพกลับมาก่อเหตุอีก สังหารเสี่ยปั๊มในจังหวัดสระแก้วเมื่อหลายปีก่อน และก็ไม่รู้ว่า ครั้งนี้ตำรวจไทยก็จับไม่ได้อีกเช่นเคย และเมื่อหากหนีไปกบดานที่ประเทศเพื่อนบ้านจริง ทางรัฐบาลไทยจะไม่สามารถขอความช่วยเหลือตามตัวกลับมาได้เชียวหรือ เพราะเมื่อคดีอื่นๆ ที่เป็นบุคคลอื่นๆ เขาก็ลากคอกลับมาได้ตั้งเยอะ ในวันนี้แตกต่างจากหลายสิบปีก่อน และเป็นไปได้ว่า การลงมือสังหารเช่นนี้ เป็นไปตามใบสั่งของเขา อาจจะเป็นการทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ที่เราไม่รู้คือ ใครคือผู้มีบารมีคอยช่วยเหลือให้หลบหนี ซึ่งผู้มีบารมีคนนั้น อาจไม่ได้อยู่เบื้องหลังการก่อเหตุ แต่คอยช่วย เพราะเคยใช้งานกันมาก่อน ก็เป็นได้ แต่ก็ไม่แปลกหรอกครับ คดีดังๆ ก็ได้หลบหนีไปต่างประเทศ ก็ไม่ได้ผิดอะไรเยอะแยะนี่ครับ ขอแค่มีตังค์ที่สุดแล้ว วันนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ส่งมือดีระดับนายพล ที่เหมือนดังว่ามีความคุ้นเคย โตทันกันในยุคสมัยนั้น ลงพื้นที่นำทีมตำรวจหลายหน่วยสืบสาวคดี ว่ากันว่ารอบนี้หากเจอตัว จะต้องจับตาย เพื่อไม่ให้มีการก่อเหตุสะเทือนขวัญซ้ำซากอีก แต่ถ้าตำรวจตามตัวไม่เจอ ปล่อยให้หนีหาย อาจจะวนกลับมาก่อเหตุซ้ำในครั้งใหม่ วลีสวยๆที่บอกว่าทำเพื่อชาติก็อาจเป็นคำพูดที่มีมูลความจริง หรือปมลับบางอย่าง ที่ทำให้ตำรวจ ไม่สามารถจับตัวพันตำรวจโทพันศักดิ์มงคลศิลป์ได้ ไม่ว่าจะก่อคดีสะเทือนขวัญยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม และนี่ก็เป็นตำนานระดับเมืองไทย พันตำรวจใหญ่ ผู้เดินทางผิด สุดยอดมือพระกาฬยมบาลสั่งลุย พันศักดิ์มงคลศิลป์ตำนานที่ถูกกล่าวขานมาหลายสิบปีครับ RRL TV ขอกราบลาท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันบ้างนะครับ RRL TV ขอกราบลาท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ